เมื่อเช้าทาน อาหารเช้าเราก็มีข้าวโพดกับฟักทองขึ้นโต๊ะ ทีนี้มันทานไม่หมดก็เหลือนะคะ เราก็เลยนึกได้ว่าเราควรจะมาทำอะไรดีเราก็จะทำซุปข้าวโพดกับฟักทองปนกัน โดยเราก็จะใส่นี่นะคะในนี้ก็จะมีหอมใหญ่นะคะมีกระเทียมแล้วก็ขิงนะซอยลงไปด้วยนะคะเมื่อกี้นี้เราก็ลงไปผัดนะคะผัดให้ เขาเรียกอะไรนะผัดให้หอมเนี่ยหอมกับกระเทียมใสขึ้นมานะคะ พอใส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 เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวโพดกับฟักทองเนี่ยลงไปต้มด้วยนะคะเอาลงไปใส่เลยใส่ลงไปผัดเขาสักพักหนึ่งแล้วก็เอาน้ำใส่พอเราใส่น้ำเสร็จใช่ไหมคะ เราก็รอเขาค่ะรอให้เขา เข้ากันต้มให้เขาเข้ากันนะคะแล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปนะคะใส่ออริกาโน่ก็ได้จะใส่พาสลีย์อะไรก็ได้เพื่อ ให้มันมีรสชาติขึ้นฮะพอเขาเย็นเสร็จเราก็จะเอาตรงนี้ไปปั่นก็กลายเป็นซุปข้าว